ฉันคิดทั้งวันเรื่องงานยังวนไม่หยุดเลย โอ้โห ทำงานหนักจังเลยนะ
ใช่ มันเหนื่อยมากจริงๆ พักผ่อนหน่อยสิ เธอได้กลิ่นไหม กลิ่นลาเวนเดอร์อ่อน
ได้กลิ่นแล้วมันกำลังส่งสัญญาณมาหาฉันผ่านระบบประสาทรับกลิ่นไปถึงสมองส่วนอารมณ์ ฉันรู้สึกได้เลย จังหวะการเต้นเริ่มช้าลง เพราะลาเวนเดอร์ช่วยกระตุ้น GABA ในตัวฉัน
ๆ งั้นฉันก็ไม่ต้องเต้นแรงเพื่อปกป้องเธอแล้วสินะ
ใช่ เมื่อ cortisol ลดลง melatonin ก็เริ่มทำงานได้ดีขึ้น งั้นคืนนี้เราพักพร้อมกันนะ ตกลงพร้อมกัน
ถ้าคลิปนี้ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ ช่องนี้ตั้งใจอยู่เป็นเพื่อน ดูแลใจและสมองของคุณ ในวันที่เหนื่อย กด subscribe ไว้ แล้วเราจะค่อยๆพักไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ